หนังเรื่องนี้มีทั้งฆาตกรรม มีทั้งสืบสวน มีทั้ง horror มีสยองขวัญมีผี แต่ผีอาจจะไม่ได้มาเยอะมากนะฮะ
起きた出来事を参考に。
คลิปนี้นะครับผมก็จะมารีวิวกับซีรีส์ที่กำลังมาแรงทางช่อง Netflix ตอนนี้นะครับก็คือซีรีส์เรื่อง JUONOrigins สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องมาดูหนังกัน สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับการรีวิวหนังแบบไม่สปอยนะครับแต่ก่อนที่จะดูคลิปรีวิวคลิปนี้นะครับฝากเพื่อนๆนะครับที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับอย่าลืมกด Subscribe ทางช่อง YouTube และกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับแล้วก็หากดูทางแฟนเพจ Facebook เนี่ยก็ฝากกดไลค์กดถูกใจด้วยนะครับ JUONOrigins นะครับเป็นซีรีส์ญี่ปุ่นนะที่นำแสดงโดยยูอินะคุโรชิมะริริกะคาระคุราชินะโยชิโยชิอารากาวะ ซีรีส์เรื่องนี้นะครับสตรีมมิ่งทางช่อง Netflix
แค่โหลดแอปลงทะเบียนใส่รหัสคำเชิญ แล้วเลือกซื้อสินค้าจาก Youpik Choice แค่นี้ก็ได้เป็น Youpiker แล้ว ยิ่งช็อปเยอะยิ่งได้cashback เยอะด้วยนะ แชร์สินค้าที่เราชอบ แล้วมีคนมาซื้อสินค้าจากลิงก์ที่เราแชร์ เราก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นทุกครั้งที่มีคนมาซื้อจากลิงก์ของเราเลย ยิ่งช็อปยิ่งแชร์ยิ่งได้ ใครๆก็เป็น Youpiker ไปช็อปเลย
Youpik โหลดเลย
ก็นะว่าเป็นอีกหนึ่งซีรีส์นะครับที่เป็นที่ถูกพูดถึงและก็น่าสนใจมากๆเลยโดยเฉพาะผมเนี่ยผมก็เป็นคนหนึ่งที่โตมากับมหากาพย์ผีจูออนนะฮะที่ตามหลอกตามหลอนไม่ว่าจะเป็นใครที่เข้าไปในบ้านหลังนี้เนี่ยก็ถูกสังเวยชีวิตต้องคำสาปกันทุกคนนะครับและตอนนี้เนี่ยซีรีส์เรื่องนี้ก็ถูกนำมาถ่ายทอดถึงเรื่องราวที่มานะที่ย้อนเวลากลับไปตั้งแต่ปี1988 นะครับแต่ต้องบอกไว้ก่อนนะว่าซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะมีไทม์ไลน์อยู่ประมาณ 3-4 ไทม์ไลน์นะครับแล้วก็มีการนำเสนอนะครับตัวละครอยู่ประมาณ3มุมมอง4มุมมองเลยทีเดียวนะครับในมุมมองแรกก็คือมุมมองของ เหมือนจะเป็นนางเอกแล้วกันเนาะก็คือเป็นดาราที่มีแฟนเนี่ยที่สามารถเห็นผีได้นะครับมุมมองที่1 part ที่2ก็คือเรื่องของเด็กมัธยมนะครับที่เข้าไปถูกเพื่อน ผู้หญิงเนี่ยที่ย้ายโรงเรียนใหม่เนี่ยหลอกเข้าไปทำอะไรบางอย่างในบ้านหลังนั้นนะครับและเรื่องที่3ก็คือเป็นเรื่องของครอบครัวครอบครัวหนึ่งนะครับที่มีท้องนะครับและเกิดเหตุการณ์บางอย่างที่ไปอยู่ในบ้านหลังนั้นเหมือนกันแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของ part คนที่เขียนหนังสือเกี่ยวกับบ้านหลังนี้เกี่ยวกับปีศาจในนี้นะครับที่มีเหตุการณ์เคยเข้าไปอยู่ในบ้านหลังนี้ซึ่งบอกไว้ก่อนนะครับว่าใครหลายๆคนที่ยังไม่ได้ดูนะอันนี้ผมก็เกริ่นนำไว้ก่อนนะครับว่าในซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยมีไทม์ไลน์เวลาที่มันสลับไปสลับมาไม่ได้เรียงตามเวลาเป๊ะๆนะฮะคือปี 1988 เดี๋ยวก็ไป 1994 เดี๋ยวก็กลับมา 1988 แล้วเดี๋ยวก็ไปปี 997 อะไรประมาณนี้นะครับแล้วเวลานำเสนอเนี่ยมุมมองตัวละครจะแตกต่างกันสลับกันไปมานะก็ค่อนข้างจะอลวนอลหม่านนิดนึงนะครับผมเองเนี่ยก็คิดว่าน่าจะไปเก็บ detail อีกรอบหนึ่งเป็นรอบ2นะเพราะว่าซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยตอนแรกเนี่ยผมคิดว่าน่าจะมาเป็นผี JUON แบบที่เราเห็นกันในเวอร์ชั่นหนังเลยนะที่เป็นผีแม่กับผีลูกนะฮะที่คนไปอยู่ในบ้านหลังนี้เจอแล้วต้องตายแต่ว่าจริงๆแล้วในซีรีส์เรื่องนี้เนี่ย เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับวิญญาณที่ ลูกนะฮะในบ้านหลังนั้นแล้วพอใครเข้าไปเนี่ยเหตุการณ์ที่เรียกได้ว่าเหมือนกับต้องคำสาป จะบอกว่าวนลูปไหมผมก็คิดว่าอาจจะนิดๆนะแล้วเรื่องเวลาไทม์ไลน์อะไรต่างๆเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะสลับสับสนเหมือนกันแต่ในมุมมองส่วนตัวของผมเนี่ยเรื่องราวที่เขาถ่ายทอดออกมาให้เราเห็นเนี่ยมันมากกว่าสิ่งที่ผมคิดเอาไว้ตอนแรกนะฮะคือตอนแรกคิดว่าจะมาเป็นผีอย่างเดียวเลยเฮ้ยแต่พอไปดูมันมีการผูกเรื่องผูกปมนี้ปมนี้ตัวละครนี้ตัวละครนี้เหตุการณ์นี้เหตุการณ์นี้ว่าเฮ้ยทำไมตัวละครแต่ละตัวเนี่ยต้องเข้าไปอยู่ในบ้านหลังนั้นหรือว่ามีเหตุการณ์อะไรที่จะต้องเจอคำสาปกับบ้านหลังนี้บ้างเอาเป็นว่าในเรื่องของ part ที่เป็นเนื้อเรื่องนะครับผมคิดว่าทำออกมาได้ดีมากนะผมชอบเพราะว่าซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยอย่างแรกนะฮะโอ้โห มีความยาวประมาณ 30-40 นาทีนะถือว่าสั้นมากกว่าซีรีส์หลายๆเรื่องใน Netflix นะแล้วก็มีเพียงแค่6ตอนรู้สึกว่าโอ้โหเวลาดูแล้วมันแบบเขาเรียกว่าต่อมของความอยากดูตอนซีรีส์จบเนี่ยมันกระตุ้นทำให้เราต้องดูนะทีแรกผมคาดการไว้ว่าผมจะดูซีรีส์เรื่องนี้นะครับเพียงแค่วันละ2ตอนนะอย่างน้อยก็3วันก็จบนะแต่ทำไปทำมารู้ตัวอีกทีคือดูจบไปแล้วนะฮะเพราะว่าโอ้โหเขาเรียบเรียงอะไรต่างๆทำให้เรารู้สึกว่าอยากดูตลอดนะฮะที่สำคัญมันเป็นหนังแบบ thriller ไม่พอมันยังมีความสืบสวนสอบสวนนะฮะแล้วก็เป็นหนังฆาตกรรมที่เรียกได้ว่าโอ้โหเด็กๆดูนี่ต้องปิดตากันเลยทีเดียวนะฮะแล้วก็มีความแหวะมีความเลือดสาดมีความดิบมีความหม่นมีความหดหู่ทุกอย่างร้อยเรียงออกมาดีมากในเรื่องของดาราเนี่ยนักแสดงผมก็คิดว่าไม่มีอะไรที่ไม่ดีเลยนะทุกคนถ่ายทอดออกมากำลังดีปกติเนี่ยเราดูหนังญี่ปุ่นเนี่ยมันจะมีความ over acting พอสมควรนะไอ้พวกหนังแบบโซนเกาหลีหรือว่าญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะมีความ over acting แต่ว่าในซีรีส์เรื่องนี้ไม่ over acting เลยนะฮะคือปกติมากๆทุกคนเล่นแบบดูเป็นธรรมชาติอาจจะเป็นเพราะว่าตัวของหนังเรื่องนี้เนี่ยซีรีส์เรื่องนี้นะมันมีความเย็นชามันมีความหลอนมันมีความจิตตกที่ใส่เข้ามาตัวละครเลยจะแสดงออกมาด้วยความเป็นธรรมชาติมนุษย์นิ่งๆแสดงสีหน้านิ่งๆสีหน้าเรียบๆอะไรประมาณนี้นะครับด้านต่อไปก็คือองค์ประกอบฉากองค์ประกอบศิลป์แสงสีเสียงนะครับผมบอกตามตรงนะว่าผมชอบซีรีส์ญี่ปุ่นตั้งแต่เรื่องอะไรนะ The Naked Director แล้วนะฮะซึ่งเรื่องงานภาพของ The Naked Director เนี่ยโคตรเจ๋งเลยไม่ว่าจะเป็น prop หรือว่าการตัดต่อหรือว่ามุมกล้องมุมมองต่างๆเนี่ยผมรู้สึกว่าโอ้โหผมติด งอมแงมไปนะฮะ The Naked Director อันนี้ไม่นับเรื่องของเนื้อเรื่องหรือว่าฉากโป๊เปลือยของเขานะเอาแค่แบบเทคนิคงานภาพเนี่ยสวยฮะแล้วพอมาเรื่องนี้ครับ JUONOrigins เนี่ยโอ้โหเรียกได้ว่ามันมีความเป็น period นะมันมีตั้งแต่ย้อนไป 1988 1994 1997 อะไรอย่างเงี้ยฮะเราจะเห็นยุคสมัยเลยไม่ว่าจะเป็นทรงเผ้าทรงผมการแต่งกายโทนสีของหนังอย่างเช่น 1988 สีก็จะเหลืองๆหน่อยออกย้อมเหลืองๆนิดนึง 994 ก็จะมีความฟ้าฟ้า 997 ก็จะเขียวๆ และ prop ทุกอย่างงานฉากทุกอย่างดูเนียนดูจริงแล้วก็สวยภาพคมมากผมคิดว่านี่คือเสน่ห์ของซีรีส์ญี่ปุ่นที่ฉายทาง Netflix นะฮะผมรู้สึกว่ามันมีความ art มันมีความละเมียดละไมความพิถีพิถันในเรื่องของการใช้สีของแต่ละชิ้นเสื้อผ้าแต่ละชุดที่อยู่ในไทม์ไลน์ของปีนั้นๆเนี่ยมันมีรายละเอียดที่ผมรู้สึกว่ามันคือเสน่ห์ของซีรีส์ญี่ปุ่นนะหรือว่าซีรีส์ของหนังเรื่องจูออนซีรีส์เรื่องนี้นะฮะผมชอบมากเลยตั้งแต่ปี 1988 เนี่ยโอ้โหทีวีวิดีโอบ้านรถ Honda Civic อย่างเงี้ยรุ่นเก่าๆเราก็จะได้เห็นนะฮะการแต่งตัวทรงเผ้าทรงผมได้เห็นวิวัฒนาการของยุคสมัยแบบชัดเจนมากซึ่ง มุมมองของผมเนี่ยส่วนตัวผมเนี่ยมันเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งผมไม่รู้นะว่าเพื่อนๆจะ ดูรายละเอียดพวกนี้หรือเปล่าแต่ก็ถ้าเกิดใครที่ชอบเก็บรายละเอียดเรื่องงาน prop งานฉากองค์ประกอบการแต่งหน้าทรงเผ้าทรงผมเนี่ยน่าจะชอบเรื่องนี้มากฮะมันจะได้เห็นเหมือนกับว่าเราย้อนเวลากลับไปได้จริงๆใครที่มีความหลังอายุแบบ 30-40 ตอนนี้ผมคิดว่าดูเรื่องนี้เนี่ยน่าจะแบบโอ้โหชอบอะไรหลายๆอย่างที่ไทม์ไลน์ถูกย้อนเวลากลับไปแล้วมันทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยตอนเราเด็กๆเราก็มีชีวิตอยู่กับของเหล่านี้นั่งรถทรงนี้ทรงเผ้าทรงผมแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งเรื่องของงานภาพงานฉาก เยี่ยมครับสวยผมคิดว่าเนี่ยคือจุดเด่นของซีรีส์ญี่ปุ่นใน Netflix เลยนะคือดูงานเกาหลีเนี่ยเขาก็จะอีกแบบนึงงานฝรั่งก็จะอีกแบบนึงแต่พอเป็นงานญี่ปุ่นเนี่ยผมเห็น The Naked Director เรื่องนึงแล้วโคตรเจ๋งและเรื่องนี้ก็ออกแบบมาได้เจ๋งเหมือนกันและไม่ว่าจะเป็นงานตัดต่อเรื่องตัดต่อเนี่ยอาจจะมีงงๆนะครับเพราะว่าหนังเขามีปริศนามีไทม์ไลน์เยอะเขาก็จะตัดเรื่องตัดผมไม่ได้แบบติดอะไรมากแต่ว่าอีกจุดนึงที่ผมชอบมากเลยก็คือเรื่อง sound เพลงยุคนี้เพลงยุคนี้เพลงยุคนี้แตกต่างกันสิ้นเชิงครับโดยเฉพาะไอ้เพลงตอนจบที่เป็น Original Soundtrack ตอน End Credit ขึ้นเนี่ยโคตรหลอนเลยผมแบบหลอนมากคือออกแบบเพลงได้ดีไม่ว่าจะเป็น sound การ mix เสียงต่างๆดูใน 5.1 เนี่ยเราจะรู้เลยว่าการ mix เขาเป็นยังไงซึ่งชอบครับออกมาทำออกมาดีมากๆฉะนั้นนะครับที่พูดมาทั้งหมดนะครับ JUON นะครับ Origin ทาง Netflix ภาพรวมทั้งหมดผมให้คะแนนเต็ม 10 ไป 7 เต็ม 10 ครับ ฟังไม่ผิดครับ JUONOrigins ทาง Netflix ผมให้คะแนนทั้งหมด 7 เต็ม 10 ก็นับว่าเป็นซีรีส์อีกเรื่องหนึ่งนะที่ทำได้ชวนติดตามและผมคิดว่าผมจะไป stream ดูรอบ2นะครับทั้ง6ตอนเลยบอกไว้ก่อนว่าซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยผมจุดอ่อนที่คิดว่าผมมึนๆงงๆนะผมไม่รู้ว่าเขาใส่ข้อความหรือว่า detail อะไรในฉากที่จำเป็นต้องดูรอบ2หรือเปล่าแต่ผมคิดว่าการร้อยเรียงไทม์ไลน์และปริศนาบางอย่างหลายๆตอนเนี่ยมันยังไม่ถูกคลี่คลายอาจจะเป็นเพราะว่าต้องมีซีซั่น2ครับเพราะว่าหลายๆคนที่ดูมาแล้วเนี่ยจะรู้เลยว่ามันตัดจบแบบดื้อๆเหมือนแบบจริงๆแล้วมีถ่ายไปยันซีซั่น2หรือว่ามีเต็มๆอ่ะแต่ว่าเขาจะจบแค่นี้ไม่รู้ว่ารอเรตติ้งหรือว่ารอความอยากกระหายของคนที่ดูเรื่องนี้หรือเปล่าเพราะว่าอยู่ดีจะตัดจบก็จบเลยหรือว่าปริศนาบางอย่างผีตนนี้วิญญาณตนนี้ปีศาจตนนี้อะไรอย่างเงี้ยครับมันก็ยังเป็นปริศนาที่ยังไม่คลี่คลายนะถึงแม้ว่าหลัง EP 3เนี่ยพอ EP 4 5 6เนี่ยเริ่มเฉลยแล้วเริ่มมีตัวละครใหม่เข้ามาเริ่มเห็นความหม่นหดหู่ก็จะทำให้เราทยอยได้เห็นแต่ว่าปริศนาทุกอย่างที่ผมเห็นว่ามันยังเป็นจุดอ่อนนิดนึงนะมันก็ยังไม่คลี่คลายอะไรเลยสักอย่างอาจจะเป็นเพราะว่าตั้งใจให้เราไปเห็นในซีซั่น2นะครับแต่ทีนี้จุดเด่นเนี่ยผมบอกเลยนะว่าโอ้โหเยอะผมชอบเรื่องนี้มากแล้วก็รอลุ้นนะว่าเมื่อไหร่จะเข้าไทม์ไลน์ตามเวอร์ชันหนังที่เราได้เห็นซึ่งเมื่อไหร่ที่ได้เห็นวิญญาณผีตอนนั้นเนี่ยผมคิดว่าเพื่อนๆทุกคนน่าจะแบบ ชอบแล้วก็ stun ในความรู้สึกแน่นอนแต่ตอนนี้เนี่ยสิ่งที่ผมรู้สึกว่ามันมีความคล้ายคลึงนะครับมันมีความเป็น Insidious มันมีความแบบหมอผีมาดูเห็นเหตุการณ์ผีมีปีศาจมีคำสาปอะไรอย่างเงี้ยก็นับว่าน่ากลัวนะและหนังซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยผมคิดว่าคนญี่ปุ่นเนี่ยคดีฆาตกรรมที่ญี่ปุ่นเนี่ยร้ายแรงแล้วก็วิปลาสเยอะมากและหนังเรื่องนี้เนี่ยถ่ายทอดให้เราได้เห็นเลยนะครับว่าคดีฆาตกรรมดังๆแห่งญี่ปุ่นเนี่ยเขาเอามาใส่ในเรื่องนี้เยอะพอสมควรนะโดยเอามาผูกในหนังเรื่องนี้ทุกคนที่เกิดเหตุการณ์วิปลาสฆาตกรรมแบบสยองขวัญสั่นประสาทเนี่ยอยู่ในเรื่องนี้หมดเลยฉะนั้นเนี่ยเด็กๆจะดูลูกๆจะดูก็ให้แง่คิดหน่อยละกันนะครับคือถ้าเป็นไปได้ก็อย่าเพิ่งให้ดูนะเพราะมันมีฉากแหวะๆฉากจิตๆที่รับรองว่าดูแล้วจิตตกเยอะพอสมควรหนังเรื่องนี้มีทั้งฆาตกรรมมีทั้งสืบสวนมีทั้ง horror มีสยองขวัญมีผีแต่ผีอาจจะไม่ได้มาเยอะมากนะฮะอาจจะเป็นเพราะว่าผู้กำกับเขาอยากจะสื่อว่าจริงๆแล้วคนเราเนี่ยแหละโหดร้ายกว่าผีเยอะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับผมก็ให้ไป7เต็ม10นะครับก็นับว่าเป็นซีรีส์ญี่ปุ่นที่เป็นซีรีส์ผีเรื่องนึงที่ทำออกมาได้ดีนะก็ดีกว่าซีรีส์หลายๆเรื่องที่ดูใน Netflix นะครับแต่ก็ให้7ไปแล้วกันเพราะว่าหลายๆอย่างมันยังสับสนงงงวยไม่เคลียร์นู่นนี่นั่นหลายๆอย่างก็ประมาณนี้นะก็รอซีซั่น2นะครับว่าจะเป็นยังไงบ้างแต่ผมคิดว่าน่าจะคลี่คลายแล้วก็ได้เห็น detail ได้เห็นผีแบบเต็มๆกว่านี้อีกเยอะแล้วก็ได้เห็นความแหวะความสยองความฆาตกรรมอีกเยอะฮะเอาเป็นว่าใครดูมาแล้วรู้สึกยังไงให้คะแนนกันเท่าไหร่กันบ้างนะครับก็มาคอมเมนต์กันได้เลยนะครับ สำหรับสิ่งที่ผมพูดไปก็เป็นความรู้สึกของผมคะแนนก็เป็นความคิดของผมนะครับอย่าเอาคำพูดของผมมาตัดสินว่าซีรีส์เรื่องนี้ดีไม่ดียังไงนะฮะทุกอย่างหนังทุกเรื่องซีรีส์ทุกเรื่องควรดูด้วยตาฟังด้วยหูและสัมผัสด้วยความรู้สึกตัวเองนะครับตอนนี้ก็ stream ได้แล้วทางช่อง Netflix สุดท้ายนะครับอย่าลืมกด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับหรือว่ากดถูกใจทางแฟนเพจชอบก็กดไลค์นะครับฝากกดไลค์หรือกดแชร์ไปให้เพื่อนๆดูเพื่อชวนกันดูก็ได้แนะนำว่าซีรีส์เรื่องนี้นะอยู่บ้านนัดเพื่อนๆมาเยอะๆหรือดูกันทั้งครอบครัวนะครับปิดไฟแล้วตั้งใจดูรับรองว่าเขย่าขวัญสั่นประสาทหลอนจิตตกได้แน่นอน แล้วพบกันกับคลิปต่อไปครับขอให้มีความสุขกับการดูหนังขอให้มีความสุขกับซีรีส์เรื่อง JUONOrigins ทางช่อง Netflix ครับสวัสดีครับ